สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่แก้วจะมาแนะนำให้รู้จักกับการย่อความ พร้อมแล้วก็ตามมาได้เลย ก่อนอื่นเรามาดูกันว่า การย่อความคืออะไร การย่อความเป็นการเก็บสาระสำคัญของเนื้อเรื่องให้ครบถ้วน แล้วนำข้อความที่ยังไม่ได้จัดระเบียบมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้น กระทัดรัดมีใจความสำคัญครบ เพื่อที่ผู้อ่านจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนั่นเอง การย่อความนั้นไม่ยากเลยจ้าเด็กๆ โดยการย่อความก็มีหลักการง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้า 1. เด็กๆต้องเก็บใจความสำคัญของเรื่องให้ครบ และเรียบเรียงโดยใช้สำนวนภาษาที่ถูกต้อง 2. การเก็บใจความสำคัญของเรื่อง เราก็ต้องมาดูว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไรทำไม และอย่างไร แล้วก็นำมาเขียนเป็นสำนวนของตนเอง โดยใช้คำที่กระชับ ตรงไปตรงมา 3. ถ้าข้อความมีเนื้อหาเป็นข้อๆ ต้องเรียบเรียงให้เป็นความเรียงด้วยจ้า 4. เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่1และบุรุษที่2ในเรื่อง เช่น ฉัน ผม ข้าพเจ้า คุณ เปลี่ยนเป็นสรรพนามบุรุษที่3เช่น พระองค์ ท่าน เขา 5. ถ้าข้อความเดิมใช้คำราชาศัพท์ เมื่อเราย่อความแล้วก็ต้องคงคำราชาศัพท์นั้นไว้ด้วยนะ 6. ถ้าในเรื่องเดิมมีหลายย่อหน้า ใจความที่ย่อแล้วก็ให้รวมเป็นย่อหน้าเดียว และ 7. เมื่อเด็กๆเรียบเรียงเนื้อความที่ย่อเสร็จแล้ว ก็ควรทบทวนดูว่า เรื่องย่อนี้มีเนื้อความต่อเนื่องกันหรือไม่ หรือมีใจความสำคัญตอนใดขาดหาย หรือทำให้เนื้อเรื่องผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือไม่ เพื่อที่เด็กๆจะได้แก้ไขให้ถูกต้องจ้า ต่อไปเรามารู้จักชนิดของการย่อความกัน การย่อความมี3ชนิด คือ 1. ย่อความจากการอ่านบทร้อยกลอง เช่น โคลง ฉัน กาบ กลอน 2. ย่อความจากการอ่านบทร้อยแก้ว เช่น บทความ เรื่องสั้น นิทาน จดหมาย สารคดี 3. ย่อความจากการฟัง เช่น การฟังข่าว โอวาท อภิปราย เอาละตอนนี้เรามาถึงเรื่องสำคัญแล้ว คือ แบบของการเขียนย่อความ เด็กๆทุกคนตั้งใจดูไปพร้อมๆกันนะ การเขียนย่อความนั้น จะประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นคำนำ และส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นใจความสำคัญของเรื่อง คราวนี้เรามาดูแบบการเขียนย่อความกันทีละส่วนจ้า ในส่วนของคำนำนั้น ก็จะมีคำนำในงานเขียนร้อยกรอง และคำนำในงานเขียนร้อยแก้ว ซึ่งหลักการขึ้นต้นย่อความ ส่วนที่เป็นคำนำงานเขียนร้อยกรอง มีแบบดังนี้จ้ะ มาลองดูตัวอย่างกันจ้า ต่อไปคือหลักการขึ้นต้นย่อความ ส่วนที่เป็นคำนำงานเขียนร้อยแก้ว ก็จะมีหลายประเภท เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ย่อความเรียง ตำนาน ประวัติ บทความ เรื่องสั้น จะขึ้นต้นแบบนี้จ้า ดูตัวอย่างกันจ้า การย่อจดหมายเราต้องขึ้นต้นแบบนี้จ้า ตัวอย่าง การย่อหนังสือราชการ เราต้องขึ้นต้นแบบนี้จ้ะ ตัวอย่างจ้า สุดท้าย การย่อพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ และคำปราศัย มีแบบขึ้นต้นดังนี้จ้า และมาดูตัวอย่างกันจ้า ในการย่อส่วนเนื้อเรื่องนั้น เด็กๆต้องอ่านเนื้อเรื่องให้จบ และจับใจความสำคัญ เสร็จแล้วก็เกลาความให้สละสลวย หรือถ้าเด็กๆอยากรู้ว่า เราหาใจความสำคัญถูกต้องหรือไม่ เด็กๆอาจจะนำข้อความในเรื่องนั้น มาตอบคำถามว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไรทำไม และอย่างไร เรื่องที่ย่อเป็นร้อยกรอง เด็กๆต้องถอดคำประพันธ์ก่อน แล้วหาคำ ประโยค ข้อความ ที่เป็นใจความสำคัญนำมาเรียบเรียงให้สละสลวย ตรงตามเรื่องเดิมนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ได้เรียนรู้เรื่องการย่อความ และวิธีการเขียนย่อความกันไปแล้ว คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างของการเขียนย่อความกันจ้า ตัวอย่างแรก พี่แก้วจะพามาดูการย่อบทร้อยกรองกันจ้า เรามาอ่านบทร้อยกรองประเภทกลอนสี่เรื่องหันหน้าหันหลังพร้อมกันนะจ๊ะ หันหน้าหันหลัง ยึดมั่นหลักการ ร่วมใจทำงาน เพื่อชาติบ้านเมือง ผูกมิตรไมตรี ไม่มีขุ่นเคือง ชูชาติรุ่งเรือง เอกราชดำรง หันหลังให้กัน ดึงดันดานเดือด ถึงเนื้อถึงเลือด แลกเป็นผุยผง รักกันไว้เถิด เทิดชาติยืนยง สุขสันต์มั่นคง พุทธธรรมคุ้มครอง เอาละก่อนที่จะย่อความบทร้อยกรองนี้ ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ถูกต้องจ้า เราต้องถอดความเป็นภาษาร้อยแก้วให้หมดก่อน แล้วค่อยนำข้อความร้อยแก้วมาย่ออีกทีจ้า ซึ่งพี่แก้วถอดความได้ว่า ถ้าเราหันหน้าร่วมมือร่วมใจกัน ยึดมั่นและตั้งอยู่ในหลักการ และทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ผูกมิตรไมตรี ไม่ขุ่นเคืองกัน ประเทศชาติก็จะรุ่งเรือง แต่ถ้าหันหลังให้กัน ทะเลาะกัน บ้านเมืองก็คงวุ่นวายแตกแยกพินาศ ดังนั้น รักกันไว้เถิด เพื่อความสงบสุขของชาติบ้านเมือง มาถึงตรงนี้เรามาหาใจความสำคัญกัน แล้วลองเกลาคำที่เราถอดให้เป็นคำ ข้อความ หรือประโยคที่สละสลวย หรือถ้าเด็กๆคนไหนหาใจความสำคัญไม่เจอ เราอาจจะลองใช้วิธีตั้งคำถามตามนี้เลยจ้า ใคร คนไทย ทำอะไร การร่วมใจกันทำงานเพื่อชาติ ทำไม เพื่อความสงบสุขของชาติบ้านเมือง อย่างไร ร่วมมือร่วมใจกัน ผูกมิตรไมตรีกัน และไม่ทะเลาะกัน ที่ไหน ประเทศไทย เมื่อหาใจความสำคัญได้แล้ว เด็กๆมาลองย่อความไปพร้อมๆกัน ตามที่พี่แก้วได้สอนมานะจ๊ะ ย่อหน้าแรก ส่วนคำนำ เราต้องเริ่มต้น ย่อตามแบบของการย่อความว่า ย่อเรื่องอะไร ของใคร ความว่า ย่อหน้าถัดไป ส่วนใจความสำคัญ พี่แก้วย่อความได้ว่า เป็นไงบ้างจ๊ะเด็กๆ การย่อความบทร้อยกรองไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถัดไปเรามาลองดูอีกตัวอย่างกันนะ คือตัวอย่างการย่อความร้อยแก้วนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูข้อเขียนร้อยแก้ว ชื่อเรื่องว่า ดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นเรื่องสั้นๆ เอาละถ้าพร้อมแล้ว มาอ่านไปพร้อมๆกับพี่แก้วเลยจ้า ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่มีสีสวย มีหลายสี คือ แดง ส้ม ชมพู ขาว เหลือง ลำต้น และกิ่งของกุหลาบมีหนามแหลมคม เมื่อต้นกุหลาบเริ่มออกดอกจะเรียกว่า ดอกตูม เมื่อกลีบดอกขยายแผ่ออกจะเรียกว่า ดอกบาน ดอกกุหลาบแรกแย้มจะมีกลิ่นหอมชื่นใจชวนให้เด็ดดมยิ่งนัก ดอกกุหลาบจัดได้ว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงาม และได้รับการยกย่องให้เป็นสื่อแห่งความรัก เมื่อถึงวันแห่งความรัก คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี คู่รักก็ต่างมอบดอกไม้นี้ให้กันและกัน แต่ละคนมีทั้งความประทับใจ และมีความสุขมาก เมื่อเขาได้รับดอกไม้นั้น ดอกไม้แห่งความรัก คือดอกกุหลาบ อ่านเรื่องดอกกุหลาบกันเพลินเลยละสิ เรื่องนี้เป็นร้อยแก้ว ซึ่งเด็กๆก็ไม่ต้องถอดความกันแล้ว เด็กๆสามารถหาใจความสำคัญของเรื่องได้เลย แล้วลองเกลาคำที่เราถอดให้เป็นคำ ข้อความ หรือประโยคที่สละสลวย หรือถ้าหาใจความสำคัญไม่เจอ ก็มาตั้งคำถามจากเนื้อเรื่องเพื่อหาใจความสำคัญ คือ สื่อถึงอะไร สีสวย ความหอม ความรัก ปลูกที่ไหน ปลูกกันทั่วไปตามบ้าน มีลักษณะอย่างไร สวยงาม มีหลายสี ลำต้นและกิ่งมีหนามแหลมคม มีดอกตูมและดอกบาน ผู้รับรู้สึกอย่างไร ประทับใจและมีความสุข มอบให้เมื่อไร วันแห่งความรัก ได้ใจความสำคัญกันแล้ว สุดท้ายเรามาย่อความตามแบบที่พี่แก้วได้สอนไปแล้วเลยจ้า ย่อหน้าแรก เขียนตามหลักการขึ้นต้นคำนำว่าเด็กๆย่อร้อยแก้วเรื่องอะไร จากหนังสืออะไร ความว่า ถัดไป ย่อใจความสำคัญของเรื่อง ได้ความว่า เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ หลังจากนี้เด็กๆก็คงย่อความกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมหมั่นฝึกฝนและทบทวนกันด้วยนะ พี่แก้วขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า